สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ตอนนี้ก็มาได้เวลานะรับประทานอาหารน้ำเดียวนะครับพี่น้อง
กินข้าวน้ำเดียว
วันนี้ก็มีลาบเหนียวนะฮะ
หลังจากหายหน้าหายตาไป ทั้งวันเลยป่ะ
ใช่
เจ้ารู้ไหมว่าเขาไปไหน
ลาบเหนียวพี่น้อง ไปสร้อยงานแต่งนะฮะ FC ดูที่มันมะเขือที่มันเก็บเมื่อสักครู่นะ อีกต้นนั้นน่ะต้นแรกน่ะ
ได้หนึ่งลูก
มันเป็น
โอ้
มันเป็นมะเขือเขียวๆน่ะ
อืม
มันไม่ใช่มะเขือแบบนี้นะ
บอก
อืม
มาลูกมากินข้าว ตามมาให้แม่หน่อยเด้อแก้วนึงไอเดียซื้อน้ำแข็งมาใส่ไหม กินกุ้งดูสิ มันจะไม่ปักแก้วแม่บอก
มันปักแม่ก็มันกินไม่ได้แค่นั้นแหละ
ส่วนไอเดียก็ต้มมาม่า มีไม่ช้อนนะคะเอา
โอ้มันแซ่บจริงๆนะครับมะเขือนี่
สดๆจากต้น เอ้าไหนแม่ให้ตักน้ำมาให้นะ
ลืม
โอ้ สมอง สมองไปหมดแล้ว
ไปแล้ว
อืม พออีกแล้ว
ไปเลย
จ้ะ
เอา พ่อแม่ไปเลย
ไปที่ชอบ
ไปเลยเลยชื่อก็ไป
มานะคะคือลาบปลา มีทั้งสุก
เออเขาคือห้องมันมาลาบเหนียว
เนาะมันเหนียว เหนียวติดมือเนาะ อันนี้เป็นน้ำซุปหัวปลานะแล้วก็กระดูกนะ ที่ทำเป็นน้ำซุปก็จะเป็นปลาตองนะเพราะเนาะ
อ่า
วันนี้ลาบปลาตองนะคะ ฮะ ปลาตองนี่แหละ
เห็นพี่วรรณภาคอมเมนต์ใต้คลิป บอกว่าจะเที่ยวมาหาเรา
จะไปเที่ยวหาบ่
พรุ่งนี้
อืม
พอดีเลย พาพี่วรรณภาขึ้นไปเก็บผักหวาน
โอ้ย สงสารแก
เนาะ ไม่งั้นก็พาพี่วรรณภาขึ้นไปชมวิว
ไหนจะลูกๆแกอีก
พาไปเลย
น้องไอ้ที่เหมือนฝรั่งอ่ะ
อืม
ไปบ้านงานนะ ว่าจะถ่ายคลิปตอนเขาสีเทียนนะ แล้วเขาไอ้เนี่ย เกรงใจชาวบ้าน ไม่ได้ถ่าย หนาวเนาะ
หนาวบะเทามานอนนอนห่มผ้าได้ของน้อยพันฮ้อนจนเหงื่อออกเมื่อคืนนี้นะจนลุกมาเปิดพัดลม
บอก เดี๋ยวไม่ได้เปิดจะซื้อได้ ไอเดียนั่งทางนี้ คน แม่มีอยู่ในสอน ไม่กินแบบต้มปลาแต่กินไม่ได้หรอกมันก้างเยอะ ปิดแก๊สยัง ข้าวนี่นึ่งน้อยก็ไม่หมดเนาะ
อืม
ไปอะไรไอเดีย หืม
อืม
ไปอะไรตอนไหนยังไง
ไปละให้อาวีเขาเล่น
โอ้ลม มาเด้อครับพี่น้อง
แม่เห็นไอเดียพูดจะไปจะไปอยู่ แม่ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าจะไปไหน
กุ้งใส่มาม่า
หนวดมันเยอะ
มันมีตัวใหญ่คือมือเขากินมื้อนั้นนะ
กุ้งฝอย
เสียบเนาะ
ตัวใหญ่คือมื้อนั้นนะคะเลย
เออตัวใหญ่เหมือนวันนั้นก็กุ้งฝอยกุ้งห้วยเหมือนกันแหละ
มันได้กามนำเด้อ
อืม
บอก
มื้อนั้นนะมันได้กามนำ
อันนี้มันรุ่นเล็ก เอาเอาเอา เส้นไว้เส้นไว้ เนาะไอเดีย
แซ่บๆครับ อยู่แบบนี้ก็ดีนะ FC เนาะมันไม่มีดราม่าอะไรเนาะท่าน
โอ้ยร้อน
มีอะไรก็หากินไปนะ
ข้าวเหนียวก็เหนียวสม
อืม ข้าวใหม่นะ
กุ้งติดแฮว
ขายาว ไม่ได้เตะบอลเลยว่ะวันนี้เนี่ย
เออนี่
พ่อกับแม่ไม่อยู่ เป็นก็บอกว่า
มียังวะ
แล้วเดี๋ยวมาเก็บผักใส่เลย ใส่ต้นหอมใส่ ขึ้นช่ายอย่างนี้
แต่เขาอย่างเดียวเลยทีเดียว
แต่แล้วเป็นย่างหรอวะมีกิน
หมูเมละลาย
คือต้องไปเบิ่งตัวเนี้ยถามนี้
นี่นะฮะกุ้งฝอยที่พ่อตาไปหามานะ FC
หาเธอ
นี่ก็
สะ
นี่ครับลาบปลาปลาตองเนาะนี่ลาบเหนียวลาบดิบนะ FC ทุกท่าน
อ๋ออันนี้เดี๋ยวทำไมข้าม
เดี๋ยวนั้น เราจะแล่เอาเฉพาะเนื้อมัน
มาเป็นตัวนี้
ใช่ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ